สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอิญนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระรามห้านะคะ วันนี้น้องเอิญจะพามาดูกระบะนะคะ Ranger ดี บี แอล Sport นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวหน้ากระจังนะคะ จะเป็นชุดวิกเตอร์แบบใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงอเมริกาแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ สาม ดวงนะคะ ตรงด้านหน้ากระจังเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ตัวคำว่า Ranger นะคะ เพิ่มความสปอร์ตและหล่อ ให้กับตัวรถด้วยค่ะ มาพร้อมกับสกู๊ปด้านหน้านะคะ ทรงใหม่เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พอดีอธิบายข้ามค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าวิกเตอร์แบบนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับชุดหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วมาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับในตัวคิ้วล้อนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับในตัวแม็กย่างขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นออฟเซ็ตนะคะ แล้วก็ยก สอง นิ้วด้วยค่ะ เพิ่มความดุดันและออฟโรดให้กับลูกค้ายิ่งขึ้นค่ะ และมาดูด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างจะมาพร้อมกับกาบข้างนะคะ หล่อๆแบบนี้ในชุดวิกเตอร์เลยค่ะ บันไดเหล็กนะคะ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราให้กับลูกค้ามากขึ้นค่ะ และแข็งแรงทนทาน เหยียบขึ้นได้เลยค่ะ น้ำหนักร้อยโลก็เหยียบขึ้นได้ค่ะ แล้วมาดูด้านข้างด้านหลังกันค่ะ มาพร้อมกับในตัว roll bar เหล็กหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar เหล็กหลังแบบใหม่เลย เท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ และมาด้านท้ายสุดนะคะ จะมาพร้อมกับครอบฝาท้ายแบบใหม่ค่ะ ลูกค้าจะเป็นเว้าแบบนี้เลยเป็นของชุดวิกเตอร์แท้เลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับกันชนเหล็กหลังค่ะ พร้อมห่วงลากจูงแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ น้องเอิญแถมให้ฟรีเลยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หรือ add ไลน์เบอร์โทรน้องเอิญได้เลยนะคะ หรือจะมาพบน้องเอิญได้ที่ฟอร์ดพระรามห้านะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ เข้ามาหาน้องเอิญได้เลยค่ะ น้องเอิญแถมให้ฟรีเลย และวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ และฝากติดตามน้องเอิญในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ